สวัสดีค่ะ FC จ๋า ยายจะมีอะไรเล่าให้ฟัง เมื่อเช้าไปส่งยายที่ร้านเสริมสวยเสร็จแล้ว ยายก็จะกลับบ้านเนาะ แล้วยายก็บอกว่ายาย <coughs> เดี๋ยวหนูจะไปซื้อของที่ร้านของก่อนนะ เพราะว่าจะไปซื้อดินสอ จะไปซื้ออะไร ก็บอกยายอย่างนี้เนาะ หนูจะรีบกลับบ้าน ตอนแรกว่าจะไปถ่ายหลักกิโลให้ FC ดู ยายก็บอกว่าจะไปถ่ายหลักกิโลดีไหม FC ก็บอกว่ามีคนคอมเมนต์มาแค่คนเดียวว่าให้ยายไปหลักกิโล แต่ยายก็ไม่ได้ไปเนาะ เสร็จที่นี่ ยายก็มานั่งอยู่ในเมืองแหละ ในรถ สตาร์ทรถเสร็จแล้ว ยายก็ไม่รู้เป็นอะไร ยายก็ไม่ออกจากรถสักที ยายก็นั่งนานมากเลยนะ แล้วก็ยายก็ไม่เคยฝันอะไรด้วยนะคะ นั่งนานมาก นั่งนาน ยายก็ไปเลือกของซื้อในร้านแก้ว ซื้อที่เขียนคิ้ว แล้วที่กรีดตา แล้วก็ซื้ออะไรอีก ซื้อมาเสร็จยายก็ไม่รู้จะไปไหน ก็ตั้งใจจะมาบ้าน แต่ว่า ก็เลยเปิดไป TikTok กันหน้าเพิ่นว่า ยายก็เลยเขี่ย TikTok ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 แล้วไปเจอเด็กคนหนึ่งนะคะ เด็กพูดยังไม่เป็นนะคะ พูดแบบอ้อแอ้นะคะ เป็นผู้ชายนะคะ น่ารักหล่อด้วยนะคะ <coughs> ยายก็เขี่ยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ <coughs> แม่เขาก็ถามว่า <coughs> หวยออกอะไร แม่ก็ถามเด็กคนนั้นนะ เด็กคนนั้นก็อ้อแอ้ อ้อแอ้ อ้อแอ้ ก็ยังไม่พูดเนาะ ยายก็เขี่ยแล้วก็ดูว่าเขาจะพูดอะไร เชื่อไหม ดูคลิปเด็กคนนั้นน่ะ ดูนานมาก ดูแบบไม่ออกจากช่องน่ะ ดูเด็กคนนั้น เขาก็พูดแบบชัดนะ 99 99 อะไรเงี้ย แม่เขาก็ถามอีก ชัวร์ไหม แม่เขาก็ถามลูกเขานะ เด็กมาพูดยังไม่เป็นอ่ะ 89 89 เขาก็ว่าอย่างเงี้ย <coughs> ยายก็ได้ฟังแค่นี้แหละ ยายก็ฟังแค่นี้ ยายก็ทวนอีก ยายก็ฟังอีกว่าเด็กเขาพูดว่าอะไร ยายก็ฟังอีก ฟังจนมั่นใจเลยนะ เคซี่ ฟังว่าเขาพูดว่า 99 กับ 89 ยายก็ฟังอยู่นั่นแหละ ฟังอยู่ไม่รู้กี่เที่ยว ฟังจนแบบลืมออกรถเลยนะคะ เสร็จที่นี่สักพักหนึ่ง ยายก็ไลฟ์สดมาใช่ไหม ยายก็ขึ้นไลฟ์สดมา ก็คนดูอยู่ ในไลฟ์นั้นยายก็พูดด้วยนะคะ ในไลฟ์สดยายน่ะ ยายพูดว่า FC คะ ซื้อหวยหน่อยเด้อ ซื้อลอตเตอรี่หน่อยนะคะ แต่ยายไม่ได้บอกว่าเด็กบอกหรือว่าเด็กพูดนะคะ แต่ยายพูดในไลฟ์สดนั้น เดี๋ยวยายจะขึ้นหน้าปกให้เข้าไปฟังนะว่ายายพูดว่าอะไร ยายก็บอก FC ว่าใครอยากไปให้ยายไปหลักกิโลมั่ง ใครอยากให้ไปหลักกิโลกด 1 ยายก็เลยพูดอย่างนี้ ยายก็พูดไปอีกทีนึง FC จ๋า ถ้าใครจะอยากซื้ออะไรก็ซื้อ 99 ด้วยนะคะ แล้วก็ 89 ยายก็พูดแค่นี้ในไลฟ์นะ ไลฟ์นั้นรู้สึกว่าจะ 14 นาทีหรือว่า 10 นาทีนี่แหละ เดี๋ยวยายจะเข้าไปดูคลิปนั้นอีกทีหนึ่งว่าให้ FC ฟังดีๆ นะว่ายายพูดว่าแบบนี้นะคะ เสร็จที่นี่ก็มาถึงตรงไหนไม่รู้ คนก็เหลืออยู่ห้าคนในช่อง ยายก็เลยบอก FC ว่าขอลงไลฟ์นะคะ เพราะว่า FC น้อยจังเลย FC จะได้ไปทางอื่น มันก็เลยได้ 15 นาทีเนาะ 14 นาทีหรือ 10 นาทีนี่แหละ ยายก็เลยลงไลฟ์ แต่ยายพูดบอก FC อ๋อ ยายมาถึง มาเข้าปั๊มน้ำมัน ยายนึกออกแล้ว มาปั๊มน้ำมัน มันได้ 10 นาทีกว่า รู้แล้ว ยายไลฟ์ออกมาจากในเมือง ยายจะไปเข้าห้องน้ำ ยายก็เลยขอลงไลฟ์ ยายก็เลยบอก FC จ๋า ยายขอลงไลฟ์ก่อนนะ ยายจะไปเข้าห้องน้ำ เพราะมันจะนาน แต่ก่อนหน้านั้นยายพูดมาแล้วว่าให้ซื้อ 99 กับ 89 ด้วยนะคะ FC แต่ยายจะพาไปหลักกิโล ยายก็พูดอย่างนี้เนาะ แต่ยายก็ยังไม่ได้ไป เสร็จที่นี่ยายก็ขับ ยายก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์อีกนิดเดียวก็คนก็ไม่เข้ามาดู ออกจากปั๊มเสร็จคนก็ไม่มาดู ยายก็เลยลงไลฟ์อีกรอบสอง แต่รอบแรกยายบอกแล้วหวยนะ เสร็จที่นี่ <coughs> ยายบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะ 99 กับ 89 ยายก็พูดอย่างนี้ ไม่เชื่อไปดูได้เลยนะ ตอนยายไลฟ์ออกมากลับบ้านน่ะ เสร็จที่นี่ยายก็มาถึงตลาด ยายก็เปิดกระจกรถแบบยายไม่ลงรถเลยนะ คนก็เยอะมากหน้าธนาคารนะคะ ยายก็ถามเขาว่า มีลอตเตอรี่ไหมคะ ยายไม่ลงรถนะ ยายก็บอกว่าซื้อ 99 หน่อยค่ะ กับ 89 ค่ะ ยายไม่ลง มีไหมคะ อ๋อ มีอยู่ มีอยู่ เขาว่าอย่างเงี้ย แล้วก็มีชุด 76 ด้วยนะคะ ชุดละห้าใบ เขาว่า ยายบอกว่าชุดห้าใบไม่เอาค่ะ เสร็จที่นี่เขา ยายบอกว่า 89 กับ 99 แค่นั้นก็พอ เอาให้ยายด้วย ยายก็จอดรถอยู่หน้า ยายไม่ลงจากรถเลยนะคะ แล้วได้อะไร นี่ ปิดอันนี้เลยนะคะ FC นะคะ ยายไม่เคยถูกหวยนะคะ <laughs> คือแบบเด็กให้โชคอะเนาะ เหมือนกับว่าถูกต้อนรับปีใหม่หรือเปล่า ยายก็ไม่แน่ใจนะ FC นะคะ ก็เลยได้สองใบนะคะ ได้สองใบนะ 89 ยายไม่ซื้อกลับด้วยนะคะ ไม่กลับไม่อะไรเลยนะคะ ครั้งแรก 3 ปีแล้วนะคะ ไม่เคยถูกหวยเลยนะคะ ไม่เคยถูกหวยซื้อลอตเตอรี่เยอะมาก แต่ไม่เคยถูกจนเสือพาไปบอกว่า ยายเอ้ยยายซื้อไปก็ไม่เคยถูก ยายจะซื้อทำไม ซื้อไปก็ไม่เคยถูกเลย แต่อันนี้ก็ต้อนรับ ปิดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยายก็เลยโชคดีนะคะ เพราะเด็กให้โชคนะคะ เด็กคนนั้นให้โชคยายแท้ๆเลย เดี๋ยวยายจะไปทำหน้าปกอันนั้นนะที่ยายพูดในไลฟ์นะคะ ยายจะไปทำปกในไลฟ์นะคะ ว่าเด็กคนนั้นพูดจริง ๆ แล้วพูดแล้วแต่ว่าหมายถึงว่ายายพูดในไลฟ์บอกว่าให้ FC ไปซื้อ 99 กับ 89 ด้วยนะคะ ยายพูดในไลฟ์ด้วยนะคะ 10 นาทีไลฟ์นั้นรู้สึกว่า 10 นาที ยายจำแม่นเลยไลฟ์10 นาที เดี๋ยวยายจะไปเปิดฟังอีกครั้งหนึ่งว่าคลิปนั้นยายพูดแบบนั้นจริงไหม ยายพูดบอก FC แบบนั้นจริง ๆ ค่ะ แล้วยายก็ไม่ลงจากรถด้วยนะคะ ยายก็บอกว่าเปิดกระจกลง เอาลอตเตอรี่ให้หน่อยค่ะแม่ค้ามีไหมคะ89 กับ 99 ค่ะ ยายก็พูดแค่นี้ เอาไม่จะลงรถเหรอคะคุณยายไม่ลงค่ะไม่ลงค่ะรถเยอะรถติด เอา99โอ้ย99 กับ 89 ค่ะ เอาแค่นั้นค่ะ เลขอื่นนะไหมคะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ เอาแค่นี้ค่ะ นี่นะคะก็ได้ ต้อนรับปีใหม่โชคดีเอา ถูกแล้ว ต้อนรับ2 ใบ ดีใจมาก ไม่เคยถูกหวยสักทีไม่เคยได้สักทีได้แล้ว FC ยายสมรทำได้ yes yes โอ้ย เพราะว่ายายเขาไปดู TikTok คลิปนั้นนะเด็กพูดชัดเจนมาก 9989 99 99 สองครั้งแล้วเขาก็บอกว่า 89 89 อย่างนี้นะคะยายก็เลยมั่นใจเลย เด็กเขาพูดยังไม่เป็นนะคะ โอ้ยบ๊ายบาย เสียงเพลงดังมาก นี่นะคะ โอ้ย